มันอีก
They coming for us right now.
โอ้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 ขี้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 มันมันมาแล้วโอ้ไม่ไม่มันเห็นเรา ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ จี ที เอ อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะเราก็มาเล่นกันต่อนะฮะไม่รู้เมื่อไหร่มันจะจบก็ไม่รู้นะฮะแต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้ถามเล่นไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> เล่นไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ เล่นไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์น่าจะสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละมั้งฮะ โอ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองชาตินี้ชาตินี้สงสัยจะจบยากฮะ เล่นไป คือผมไม่ได้ข้าม mission เลยไงก็คือทุกทุก mission ลง YouTube หมดนะฮะไม่ข้ามเลยแม้แต่กระติ๊ดเดียวนะฮะ นี่เป็นภารกิจของแฟรงกินนะฮะแล้วจุดรับภารกิจมันอยู่ตรงไหนเหรอฮึ
All right, Chop.
เอิมเหมือน มันในบ้านเขาเหรอเออเอออ๋อไม่ใช่อ่าอยู่ในบ้านเขาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะหลงทางในบ้านเขาเดี๋ยว เดี๋ยวเอาชั้นสองฮะชั้นสองฮะ หรือเปล่า อ่า จุดรับภารกิจมันต้อง สองดาวเหรออ๋อ โอ้แมน อ่ะภารกิจไหนเนี่ย กิ๊กกอก
Oh, hey.
อ๋
Hey.
อ
What you doing here? I mean, I'm real glad you're here. Come here. Come on.
Uh, I can't stay.
ฉัน อยู่ไม่ได้
What's up, babe?
No, it's Lamar.
What that fool want now?
ตอนแรกตอน แรกนึกว่าเป็นภารกิจจบฮะ
It's your best friend. He's your best fucking friend.
For real, my best friend. My homeboy, right? My nigga. Man, fuck you. I mean, not like that, man. But no, he ain't. He just another nigga from the hood. Him, stretching all the motherfucking clowns. All he wanna do is drag a motherfucker down and live in the past.
And this is the future? A big empty house with nobody who gives a fuck about you.
Well, shit, it works for me, it can work for you, babe.
I'm getting married, Franklin, to a doctor, not a murderer.
Then what the fuck you doing here, Tanisha?
I'm worried about Lamar. You gotta help him, Franklin.
Man, that shit is over.
Oh, I'm a legitimate businessman now, sister. I'm a C E O, an investor. I'm a Illuminati. I'm a fucking moron, nigga. You a phony fuck.
What?
I ain't saying you gotta marry the fool. I'm saying he's about to get killed over that deal you and him put on with Stretcher set him up.
Oh, fuck, man. My whole fucking life I've been looking after this motherfucking, paying the price afterward. Fuck.
Well, at least do it one more time, Franklin, for me.
For you? For you and your doctor?
I love you and Lamar. We grew up together, but this life ain't for me, and you knew that. You ain't changing. I don't care how many cars you own, how many apartments you own. I don't care how many diamonds you put in your ear. It ain't for me, not done bad or done good.
Babe, look, I'll change.
No, you won't, and that's fair enough, but at least respect what you do, who you are. If you let that idiot die, you a bigger asshole than I thought.
Look, he's going up to some sawmill near Paleto Bay. Ugh, you do what you gotta do.
เออ ก็เหมือนให้ไปช่วยคนคนหนึ่ง <coughs> นะฮะ ไปช่วยคนคนหนึ่ง อันนี้ใครวะ เออเราจอดรถไว้ตรงนี้เหรอ เอออ่ะขับมอไซค์ไปก็ได้ <laughs> แล้วมอไซค์ทำไมมัน อ่ะ นั่นแหละฮะ แฟน เมื่อกี้แฟนเก่าเราหรือเปล่า ผมก็จำไม่ค่อยได้ เอาชิปเป่ง เอาไปกดบังหูเขาอ้าวเวละ ผมจะกด escape เพื่อจะหลีเสียง <laughs> ไปกดบังหูใช้เลย ตายตาย ตายตาย เมื่อกี้จะโทรหามนุษย์คอมพิวเตอร์เลยไม่ได้โทรเลย ดีฮะทำดีฮะ อ่ะ อ่ะอ่ะผมโทรหามนุษย์คอมพิวเตอร์ลองดูดิอ่ะโทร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  contact contact แลนเชอร์แลนเชอร์ แลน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  เลสเตอร์แบบวะอ่ะอ่ะ แล้วมันก็ไม่รับเชื่อเถอะ
Hey, it's Lester. I don't listen to my messages, but I probably listen to yours. Do with that as you will.
อืม อ่ะ เมื่อกี้เขาจะคุยอะไรกันก็ขอโทษแล้วกันฮะ ผมดัน <laughs> ไปกดปุ่ม escape นะฮะ ก็เลยเป็นการวางหูไปเลย อดฟังเลยทีเดียว ขับมอเตอร์ไซค์ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดสมมติเราพลาดทีนี่ก็ ก็ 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 I believe I can fly เลยนะฮะ เออดีขับมอเตอร์ไซค์มันก็เพลินดีนะเอ้ยแหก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 ระวังวัวด้วย เอ๊ะทำไมมันเหมือนไก่มันไก่อ่า <laughs> ไก่โคตรเออเอา shortcut ฮะทางลัดแล้วฮะทางลัดฮะทางลัดสวยละสวยละเอ้ยได้ไหมได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้ทางลัดโอ้ไม่ต้องไปอ้อมโลกเอ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเออเย้เย้การขับทางลัดนี่ก็อันตรายอยู่เหมือนกัน เพราะไม่รู้ว่าแบบข้างหน้ามันจะเป็นเหวอะไรหรือเปล่าอันนี้ยังถือว่าโชคดีนะฮะไม่เป็นเหวเคยขับขับอยู่มันเป็นเหวนะฮะลงไปเลยเพลินเลยสนุกเลยใกล้ถึงยังเหมือนจะพาไปสถานที่ของเทรเวอร์เลยพาไปไหนเนาะอ่าผมกลัวอย่างเดียว <laughs> กลัวขับขับอยู่แล้วมือไปกดโดนปุ่ม F อะไรประมาณเนี้ยปุ่มปุ่มออกจากรถอะฮะเพลินเลยนะเคยอยู่ตอนนั้นขับเครื่องบินอยู่ไงก็ขับไปขับมาจะกดหุบล้อนะฮะมีมีอยู่คลิปนึงแหละใช่ไหมล่ะจะจะกดหุบล้อหุบล้อนั่นแหละกดผิดไปกดโดนออกจากเครื่องบิน Mission Fail <laughs> เครื่องบินกำลังจะขึ้นอยู่แล้วฮะกดออกจากเครื่องบินนี่เจริญพรมากเลยเออผมว่าผมดีแล้วแหละที่ผมขับ <laughs> มอไซค์มาดูทางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กแคบนะฮะขับอย่างเงี้ยแหละฮะซิกแซกได้นะฮะ เฮ้ย <laughs> เอ๊ะมันจะพาเราไปที่ไหนเนี่ยเอามีคนเดินเขาด้วยแคมปิ้งอันนะ โอ้ เอ ที วี มันเหมือนยาง โอ้โอ้ บัตเตอร์ควายเอ้ย กวางเรนเดียร์จะจะบอก buffalo <laughs> เอาเอา buffalo ผสมกับผีเสื้อกลายเป็นบัตเตอร์ควาย <laughs> มันจะพาเราไปไหนเนี่ย จี พี เอส เอ๋ย ไปก่อนแล้วนะนี่เราเข้าเอ๊ะ ทำไมให้ความรู้สึกเหมือนเราจะขึ้นภูเขา mountain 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 ชายเลย อ่าแน่ ภูเขาภูเขาที่สูงที่สุดไง เอ๊ะรู้สึกแถวนี้คุ้นๆจุดที่ผมแหกโค้งนี่หว่า <laughs> โอ้ เฮ้ยโอเคเอ๊ะอย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าเป็นเจ้าภารกิจอันนั้นฮะ ก็ไม่นะ มันภารกิจใกล้ถึงแล้วฮะ เราต้องไปช่วย น่าจะไปช่วยแฟนแฟนเก่าเรามังนะฮะ ไอแฟนเก่าผมจำตัวละครไม่ได้ฮะนานๆเล่นทีฮะเล่นอยู่สองเกมฮะคือ จี ที เอ กับ Minecraft ฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะฮะ เอ้ยลงตรงนี้เลยเอ้ย
Hey, hey, hey.
อ้าว เทเวอร์
Why'd you invite this stoolie, huh? We want Lamar to be rescued, not sold to the feds.
เฮ้ย
Give it a rest, asswipe.
Man, would y'all two shut the fuck up? Now let's take a look at this place, man. Lester said this was some type of big weed store spot.
Place is crawling with Ballas, you know?
อ๋อข้างหน้านั้นเป็น
Now, me and you, we don't mind the old
เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
gang warfare, but
ยา กัญชาฮะ
Suede Ducks over there.
Yeah, tell Trevor I said bite
<laughs> Smoke weed every day
Man, I said shut up. Now I see the weed, but where the fuck is Lamar?
ไหนเนาะ
Oh shit, there he go.
อ๋อนั่นอ๋อนั่นไง
You know what?
แฟน เก่าของไอ้เจ้านั่นเราต้องไปช่วยเขา
Tell Trevor I'm gonna be up on this hill with my rifle. I don't want to be anywhere around him when he fucks this whole thing up.
Classic, classic, huh? He's already planning his escape. Oh.
<laughs> โอเคอย่าใครอย่ามายุ่งกับแผนของฉันนะอ่า เดี๋ยวแผน พังพินาศอ้าว
I'm gonna find a way in.
เดี๋ยวฉันจะหาทางเข้าไปเอง อะไรอ่ะ go to any mark position to shoot ก็หาจุดยิงสักจุดหนึ่งนะฮะ
I saw a few possible entry points when I got here. One, the front entrance on the right there. It's the most direct way in and most likely the heaviest. Two, down the hill to my left. There's a bulldozer there. Might be able to use it in the assault. Three, the other side from me, by the railroad. Should be possible to avoid the worst of it that way, but I won't be able to cover you.
จุดนี้ จุดนี้ไม่น่าดีเท่าไหร่ ผมขอขึ้นไปก่อนแล้วกัน
All right, thanks.
เอ อ
Don't shoot and don't get too close.
ขอขึ้น อย่ายิงและอย่า
We don't want them to know we're here until we want them to know we're here.
เข้าไปใกล้มิ ฉะนั้นเขาจะ รู้ พวกมันจะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน
Uh, okay.
โอเค
You're the expert in springing attacks on the unsuspecting.
ผมมาจุดนี้แล้วกันเนาะอ่าจุดนี้แล้วกันเอ๊ะเดี๋ยวเถอะอ่ะ คนละด้านกันเลยนี่หว่า ไปด้านนี้ด้าน คือผมไม่อยากเดิน อืม มันเป็นยังไง แล้วผมกำลังจะไปไหน ทำไมมันให้เดินกลับอ่ะเดี๋ยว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  อ๋อมันจะให้เราไปตรงด้านนั้นอ่ะไม่เอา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  เดินอ้อมก็ได้ฮะ ต้องอ้อมไกลมากอ๋อนี่ไง เทเวอร์ไมเคิลอยู่ตรงนี้อ่าเออ สวัสดีไมเคิลเออ ไปด้านนี้แล้วกัน ทำไมผมจะต้องมานั่งเดิน <laughs> ต้องมานั่งเดินอย่างนี้ด้วยอ่ะอ๋อรถไฟ มันอีก
They coming for us right now.
โอ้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 ขี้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 มันมันมาแล้วโอ้ไม่ไม่มันเห็นเราจัดการแม่งเลยแล้วกันนะฮะ ผมผมพลาดละ คือผมเข้าไปใกล้มันซะงั้น อ่ะ
This is too organized for me. Come on!
เออเออคือผมเข้าไปใกล้ไงคือผมคือกะจะไปหามุมดีๆไงปรากฏโดนเข้าให้ละ ไหนมันอยู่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 ไหน
You found Lamar yet?
No, dog!
อ่ะเทเวอร์
Just more balls!
โดนอะไรให้
Sniper fire!
Oh, now you need me. Hold there, I'll take him out.
นั่นเทเวอร์นี่หว่า
Take him down, Mike! Mike, you planning on shooting these pricks?
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อเจอแล้วอ่ะอ่ะยิงมันเลย <laughs> นั่นแหละฮะไอ้ไม่ตายอ่ะตายเรียบร้อยฮะอ่าอีกจุดหนึ่งน่าจะอยู่บนหลังคาหรือเปล่าไม่มันไม่ได้อยู่บนหลังคามันอยู่ตรงไหนนั่นเพื่อนเราไม่ไม่ no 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 อ่าเจอแล้วแน่แน่ตรงนั้นอ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
Already, man tits!
เออโอ มาเต็มเลย เออโอโอโอ
I'm outnumbered over here!
เฮ้ยจะเอ๋สิ
All right, kids!
Making progress!
จะจะเอ๋ดิ
Give us the mouthy one, and we'll be gone!
โอเคฮะ <laughs> อ่าตรงไหนเอ่ยมันอ่าผมมองไม่เห็นมันผมมองไม่เห็นมัน ผมมองไม่เห็นมันกดปุ่มอ่ะอ่ะเดี๋ยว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  เออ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 ผมจำเออเอา left control
We'll go away!
Lamar Davis wins!
อ่ะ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 ผมจะคือจำปุ่มไม่ได้ไง <laughs> ว่ามันคือปุ่มอะไร โอ้โหอยู่ข้างหน้าแล้วยังยิงกันไม่ได้อีกเหรอ โอ้ อ่าฮะอ่าฮะอ่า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 ไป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  ตาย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 เราอะตาย เทเวอร์นายเทเวอร์เดี๋ยวก็ตายหรอกเลือดนายยิ่งน้อยๆอยู่เราจำไม่ได้ว่าปุ่มนั้นคือปุ่มอะไรกันแน่ อ่าเคลียร์ เทเวอร์เอ๋ยนายเป็นฮีโร่เหลือเกินเอ้ยมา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 อ่า โอเคต่อไปหา หาเพื่อนเราเขาอยู่ไหนนะ Get inside เหรอ
Hey, Lamar, it's me. We getting out of here, dog.
อ๋ออ๋อชิบหายเพื่อนเราดีกว่า
You coincidence, huh?
ดี โอเคฮะ
Come on, man.
Come on, guys, they're here in force. You gotta move.
โอเคเอาเมื่อกี้เพื่อนเรานะฮะอ่า เขาอยู่ไหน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 อยู่ไหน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 ไม่อยู่
Element.
Nigga, I didn't realize your ass was hungry, nigga, while you staring death in the eye.
ไหนเขาอยู่ไหนเออมองไม่เห็นอ่ะเจอเยวเมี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 ยวอ่าเจอเยวเมียวเมียวเมียวอ่าตายแล้วอ่าข้างบนไอ้ อ่าข้างบน มายัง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 หมดยังยังไม่หมดอ่าหมดข้างหน้าอีกหนึ่งคนข้างหน้าอีกหนึ่งคนนายอยู่ไหนเรามองอะไรไม่เห็นเลยเอ้าเอ้ยเทเวอร์นี่วะสวัสดีครับ
Stayed in town.
โอ้เย่
Be the hardest motherfucker to kill in the city.
โอ้ เย่ โอ้เย่โอ้โอ้เย่แต่ดึงตึงตึงโอ้เย่ โอ้เย่โอ้โอ้เย่แต่ตึงตึงตึง โอ้เย่
Go.
โอ้เย่ออกมาสิโอ้เย่โอ้เย่ ตึ๊ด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 โอ้ เย่ โอ้โอ้ข้างหน้า
It looks like they found me.
I only got so many bullets.
เออเออแป๊บนึงนะฮะผมมีปัญหานิดนึงอ่าเทเวอร์ คือเทเวอร์เนื่องจากว่าเป็น sniper นะฮะโดนส่องอ่ะ อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะหมดยังหมดยังหมดยังทุกคนเล็งไว้ที่เทป หมดเลยอ่านั่นเพื่อนเรานี่หว่านั่นเพื่อนเรานั่นเพื่อนอ่าโอเคเอ้ยจุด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  อ่านั่นจุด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  อ่า sniper เออ sniper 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 อ่าเฮ้ยเจอละ ตรงนั้นแหละยิง แป้งเนี่ย ตรงไหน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 หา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  หา อยู่ไหน ไม่เห็น เธอเห็นฉันไหมเว
Ass and do some
เธอเห็นฉันไหมเวลาที่เธอ
pork chop.
มีใครให้ทะเลาะผ่านแล้วไป ไปไหนก็
I'ma take Lamar.
All right, I'm going too.
แล้ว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 รถคันไหน รถคันไหนครับรถคันไหนฮะคันไหนคันนี้นะกันนะคันนี้ไม่เอาเบี้ยวคันนี้แล้วกันเออ
I can take care of myself.
โอเค
Go!
Call me, dog. I'ma come up to the Unicorn and get horny on your office supply.
ขึ้นเลยขึ้นดิ ขึ้นสิครับ ขึ้นสิครับ รอแมวอะไรล่ะ อ่าไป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 ขอโทษครับ
Hey, we getting out of here, man. Let's go.
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะต้องมีคนตามมา เชื่อไหม โอ้
Shit, homie, you all right?
I'm straight, homie.
นี่ไงเพื่อนเก่าเรา
Bitches got the jump on me, though.
แล้วเขามา ทำอะไรตรงนี้วะ
How they get you to come all the way out here?
smoke weed every day
Man, I ain't finna let a little drive stand in the way of a money-making opportunity.
Or get killed opportunity?
Man, you always a pessimist.
นี่ไงเขาจะแบบมาแบบ
Nah, nigga, a realist.
เกี่ยวกับทางด้านกระตังนะฮะ
Cause in reality, all them fools wanna clap your ass.
เออเขา จะแบบมาหา โอกาสทางด้านการ รวยนิดนึงนะฮะ
I would've trust that, dog.
เพื่อนเราก็บอกไปว่า
I peeped out that wood chopping place when we was up this way on that Devin Weston car lick, which I still ain't been paid for, incidentally.
โอกาสที่จะตายอะเด เอ ทำไมทางมันเป็นอย่างนี้
All secluded and shit. Stretch hit me up. I'm like, yeah, that's the perfect place to buy kush by the busy.
Nigga, perfect place to clap some fool you beefing with.
Man, I ain't even know at the time. I just thought we was gonna parlay.
Parlay? Nigga, please. Every time you leave the house, fools try to clap you. Every meet you set up, homies there for the express purpose of clapping your ass.
Man, you sure? Cause I'm sure there's been a few times when...
No, I'm completely a hundred percent sure. Every time, nigga.
จะไม่เหาะผมจะไม่ เหาะ
Whether you buying drugs, selling drugs, or discussing drugs, talking about, talking about the weather or whatever.
<laughs> ครั้งก่อน เหาะ
Man, these streets is hard, dog.
โอ้โอ้ขับรถได้แย่มาก
Man, these streets is hard, dog. This the hood you talking about. Maybe you forgot, since you've been uh, bettering yourself, sitting in that house on the hill looking down on the animals in South Central and shit.
Man, you know it ain't like that.
Do I, my nigga? Because that's the way it looked to me. I'm making the best out of what I'm giving. You know what I'm talking about? I ain't in some type of mentorship program. The only mentor I got,
And we gonna do something about that, dog. Trust me.
man, I ain't got people teaching me that white-collar crime shit. Ain't shit changed for me, and you ain't helping.
Ain't helping? What the fuck you call this? Me, Michael, Trevor, we all came up here to help.
อุ้ยชนอะไร ไม่รู้ <laughs> มัวแต่อ่านซับ
Unholy fucking Trinity. Ballers beware when these fools rolling together.
You jealous of Michael and Trevor?
What happened to me and you fucking shit up? Foreign gangsters, nigga.
So I shouldn't have called them, right? Man, I was doing everything in my power to make sure you wasn't clapped.
I can make sure I ain't clapped.
Clearly you can't.
Next time, homie, don't come. And matter of fact, if you do come, don't bring them dudes.
Man, look, let's not talk next time. Next time, don't get your ass in the situation, all right?
It's the hood, Frank. That's what happens in the hood.
No, the fuck it don't. Not for everyone.
I'm one of them dudes that it happens to.
Man, you gonna tell me what was going on back there?
Hood shit, homie. That's the shit that's different from the country club shit your overpaid ass is presently accustomed to.
Man, Stretch put us on this shit, man. Man, we gonna get on his ass.
Man, fuck that, homie. Look like I give a shit.
Nigga, I give a shit.
Stretch do what he do. Niggas want me dead, be dead themselves. I ain't gonna overreact to shit.
Overreact? Man, that nigga Stretch tried to get you killed, nigga.
Nigga, that's the hood. I'm still here, ain't I?
Just.
You sure Stretch knew they was gonna book me?
Yeah, nigga, Stretch knew. Everybody knew Stretch knew. Tanisha knew Stretch knew, and she don't even come around the fucking hood no more.
Damn, that nigga Stretch janky like that?
Man, you don't see this?
Man, Stretch been screwing us from the start.
Like from back in the day?
From like the other day, dog. Since after we went to the recycling place and then them Ballas try to take us down.
คุย กันโคตรยาวเลย จนผมจะจำ ไม่ได้เนี่ยว่ามันพูด
But Stretch put in the work on D.
อะไรบ้าง
Yeah, man, that's survival. Remember how angry his ass got?
อ่ะก็ขอสรุป
Especially with you bringing him into this shit?
ที่มันพูดกัน ก็
All right, all right, but tell me this, though.
มันมาทำอะไรตรงนี้ อ่ามัน
If Stretch was fucking with your boy L D, why he set us up with the deal for the brick in the first place?
ก็ เกี่ยวกับธุรกิจอ่ะนะฮะ
He go off and make peace with the Ballas, come back, and then put us on the lick on Grove Street.
แล้วไอ้นี่ก็บอกว่าครั้งต่อ ไปไม่ต้องมา ช่วย นะฮะ
Man, you remember Grove Street?
คือมันบอกครั้งต่อไปไม่ต้องมา
That brick was drywall.
แล้วเราก็บอกเขาเหมือนกันว่าครั้งต่อไป
Plus, was probably Stretch's ideal anyway.
อย่าหาเรื่องใส่ตัวอย่างนี้ อีก
Damn, you think so?
It makes sense, don't it?
Man, I ain't knowing, man, maybe.
Man, Stretch got in with the Ballas when he was inside. Played us as marks, dog, but a bunch of them got booked. So now they gotta come back at us. So Stretch sends you out there where they doing a kush deal.
Then you show up and save the day.
Yeah, thankfully.
Man, it wouldn't even be the same if your boy L D wasn't out here getting in the shit and F C wasn't getting him out of it. You know what I'm talking about?
Man, I don't know.
ผมแค่ดูเฉยว่าโรงโรง
That shit was fun, nigga.
พยาบาลมันยัง
Don't tell me you didn't enjoy scrapping like we did back in the day.
It ain't back in the day no more, dog.
คือคิดถึง บรรยากาศที่โรงพยาบาลมันทะลุ
But it felt like it was.
ทะลวง
Okay, fool. It was fun saving your useless ass one more fucking time.
There you go. That wasn't too hard.
You should have seen your face when I came in. You was like, shit, shit, shit. Hey, shit, man.
Oh, bullshit, nigga.
<laughs> You better check them drawers, homie. You probably shitted yourself.
Fuck you, man. I don't care if I die. It's a compliment if they sending an army after a nigga. They only send like two of the little homies to get you.
Nigga, you didn't look like they was paying you no compliment, nigga.
Must have just caught a glimpse of your ugly ass.
Nigga, you think I'm some angel come to take your ass somewhere you never going to.
อ่ะ
You pray to your white man God, homie.
ถึงบ้าน บริการ service ส่งถึงบ้าน
I'm going to the great plain beyond where the buffalo keep on roaming.
เลย
<laughs> Nigga. So I guess, I guess what we learned is, nigga don't think it ain't no fun if he had fucking with the homies, nigga. You feel me, my nigga?
<laughs> Yeah, I guess you can look at it like that.
<laughs> Hey, but on some real shit, my nigga, uh, you know your nigga out here doing B A D, man. Why don't you slide me a few dollars or something? You know what I'm talking about? It's hard out here in the
Oh, shit, nigga, that's nothing.
shit, nigga. I know you done went all Illuminati and shit, <laughs> you know what I'm saying? Leaving the street niggas in the back, but damn, man, uh, way to keep a nigga down, my nigga. I mean, thank you. I guess it's payment for all the work a nigga put in for you getting them cars and shit, you know what I'm talking about? Give a nigga just enough money to get him a little forty ounce in a bucket of chicken on the way to the poorhouse, huh?
Man, don't be like that, dog.
อืม ก็ ช่วยเพื่อนเก่าเรา
Because number one,
นะฮะ เรา
I never got paid for them motherfucking cars.
เรามีตังค์ละอะ
Number two, I saved your motherfucking ass. No matter how many times you and that tiny motherfucking brain of yours have tried to get us killed, I saved you, dog.
นั่นแหละ อย่าหาเรื่องใส่ตัว
Supposed to, my nigga. I thought we was homies for life.
Me too, but I thought we was trying to get out of this bullshit.
เชื่อฟัง กันหน่อย อุตส่าห์ช่วยชีวิตมานะเนี่ย
You live in a fantasy, homie.
นะฮะ
The best thing you can hope for is a big turnout for your motherfucking funeral.
อืมบน บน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 
Nigga, ain't nobody coming to your funeral.
บน
What? Man, what about all the motherfucking times I saved your life, homie? What about that?
Oh, thank you, homie. Thanks for leaving your nigga in the backfield.
You know what, my nigga? If your ass can just act civilized, you would get some work. But instead, you wanna be this gang-banging, mad dogging asshole.
เนี่ย หาเงินบ้าง เอ้ย หา งานทำบ้างเออ
Oh, my bad, Mister Gold Card. Excuse me, sir. Thank you for helping out a post street nigga like me, sir. You can go now, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Nigga, who you think I am, nigga?
Fuck you, Lamar.
Nah, fuck you, F, nigga. I thought we was homies, nigga. But that's some shit that just got past you, my nigga.
You know what, dawg? If something good comes up, I hit my dude, man. Chill out, all right?
Yeah, whatever, nigga. You just hit me when you find out what the true concept of friendship is, nigga. We came from the sandbox together.
I know that. I got you, dog. If something good come up, I got you.
Yeah, whatever, nigga. I'm in the turf, nigga, if you remember where that is.
นี่กะนี่กะ
Oh! What's up, playa?
เอาไอ้นี่กะ
Hello, Franklin.
Man, I don't know y'all.
อันนี้กะ
We done, man.
F B I F I B
Hey, we ain't done yet, homie. Not yet.
เป็นเดินนี่กะนี่กะนี่กะสับ
Nearly.
สับฮิปฮอป
Man, what the fuck y'all want me to do?
ไม่รู้เรื่องเลย
Kill the president? Fuck his wife or something? Or invade some fucking country?
No, no, something more sensible.
Something that's gotta be done.
Hey, when the timing's right, you're gonna take old Trevor and put him out to pasture, homie.
Michael will be sensible, but Trevor... Trevor won't be.
Trevor is a liability that none of us can afford.
Man, Trevor saved you. He saved both y'all asses.
And it's unfortunate.
Hey, when we give you the word, you're gonna do this.
Man, get Michael to do it. Me and Trevor cool, dog.
Michael can't do it. Trevor won't let him near.
That's why it's up to you, homie.
อ๋อ
Hey, who is that?
ไอพวกหมอ นั่นมันใครวะ
Nobody, don't worry about it, nigga.
ช่างมันเถอะ
Hey, lost an ass nigga.
อืม เหมือนว่า เหมือนกับว่ามีงาน เพื่อนเราหายตัว ก็มีงาน งานหนึ่ง ให้เทเวอร์เขาไม่ไม่ให้เทเวอร์เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรอย่างงี้ อ่า อ่า message มาจิมมี่ So my dad is not completely as well. I'm going to อ่า อ่า พ่อเป็นดาราหนังนะฮะ อ่า พาไปดูหนังของพ่อเขานะฮะ อ่า ได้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  enter เลยคลิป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 เดี๋ยว เราสีอะไร เราสีเขียวสิ แป๊บนึง เอิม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 อ่าเอิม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 อ่าได้ได้ได้อีกอันนึงอ่า D question mark อ่านี่ลงหนังหรือเปล่าลงหนังหรือเปล่ามั้งลงหนังหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไปละ
I'll break you. You ain't gonna know what hit.
อ้าวชิปเป่งละอ้าวแล้วทำอะไรผิดเลยเขาทำอะไรผิดอ่ะก็ฉันตอน